สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ภายหลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ เป็นที่แน่ชัดแล้ว ว่านายเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทย ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ประชาชนแห่ถาม เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ตามนโยบายนั้นจะได้รับวันไหน วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจบการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ และผลสรุปคือนายเศรษฐาทวีสินได้นั่งแท่นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย แล้วเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่สภาได้มีการโหวตโดยเสียงเห็นชอบทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสอง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด จากทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ซึ่งเพียงพอต่อเสียงที่ต้องการ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง และก่อนหน้านี้ทางพรรคร่วมรัฐบาล เผยว่าจะนำนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยมาเป็นนโยบายหลักในการบริหารประเทศ ทำให้ประชาชนจำนวนมากแห่ทวงถามถึงนโยบายแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท หรือเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ว่าจะได้วันไหนและรอจับตานโยบายต่างๆ ว่าจะเป็นการขายฝันหรือไม่ วันนี้เรารวบรวมเอาข้อมูลเรื่องนโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ของพรรคเพื่อไทยมาให้ทราบกัน ทำความรู้จักเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทคืออะไร นโยบายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท พรรคเพื่อไทย เผยเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น แต่ในช่วง หก เดือนจะมีมาตรการทางเศรษฐกิจอื่นๆ รองรับด้วย จากนี้ไปคนไทยจะมี สอง บัญชี คือบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปและบัญชีดิจิทัลวอลเล็ตโดยใช้บล็อกเชนเขียนเงื่อนไขลงไปบนเงินว่าต้องใช้ภายใน หก เดือน และรัศมี สี่ กิโลเมตร ซึ่งแตกต่างจากแอปเป๋าตัง โดยมีวงเงินที่ต้องใช้ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท ที่พรรคเพื่อไทยได้หาเสียงเอาไว้ก่อนการเลือกตั้ง ใครได้เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทบ้าง ผู้ที่จะได้รับเงินดิจิทัลกำหนดเงื่อนไขว่าต้องเป็นประชาชนอายุ สิบหก ปีขึ้นไป โดยรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเข้าดิจิทัลวอลเล็ตที่ถูกสร้างโดยรัฐบาลที่พรรคเพื่อไทยเป็นผู้สร้างสำหรับประชาชนที่มีสวัสดิการอื่นๆ เช่น คนพิการคนชราก็จะได้รับเต็มจำนวนไม่หักลด และคำถามที่หลายๆคนอยากรู้มากที่สุด เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้วันไหน คำตอบคือ หากมีการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จสิ้นและไม่พลิกความคาดหมาย หรือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คาดว่าจะเริ่มโครงการได้วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทใช้ยังไง มีเงื่อนไข สอง ข้อคือ ใช้ซื้อของภายในรัศมี สี่ กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน จะซื้ออาหาร เครื่องดื่ม ยารักษาโรค เครื่องมือทำกิน ได้ทั้งนั้น หากพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้าสามารถขยายได้ แต่ไม่อนุญาตให้ใช้นอกพื้นที่ หากอาศัยอยู่คนละที่กับที่อยู่ในทะเบียนบ้าน จำเป็นต้องกลับไปเยี่ยมบ้านเท่านั้น และต้องใช้ให้หมดภายในระยะเวลา หก เดือน จะใช้ทีเดียวหรือทยอยใช้ก็ได้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ